สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะหวยหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ สูตรการคำนวณแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ ที่ใจเป็นแนวทางมาให้ทุกท่านดูคือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าสามารถใช้วิ่งรูดได้ทั้งวันนะคะทุกคนได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้คือการหาความน่าจะเป็นและคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะพี่น้องค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมวันที่สิบเจ็ดนะคะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่อ่า สิบหกก่อนนะพี่น้องว่าเขาหรือหลุดนะคะทุกคนวันที่สิบหกนะคะพี่น้องใจให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและหกเด่นรอบบ่ายห้าและสองรอบเช้านะคะทุกคนบนมาห้าเก้าห้าล่างสามหนึ่งนะคะทุกคนมาเข้าห้าของรอบบ่ายเด่นหนึ่งมานะคะทุกคนเข้าคู่หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะทุกคนรอบบ่ายใจให้ห้าและสองวันนี้ห้าหลุดนะคะบนมาเก้าหกสี่ล่างเจ็ดสองมาเข้าหกของรอบเช้าพี่น้องเข้าเข้าเด่นสองเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนมาเลขเด่นประจำวันเจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้องเลขเด่นประจำวันไม่หลุดนะคะทุกคนมารอบบ่ายเนาะพี่น้องวันนี้นะคะมาลุ้นต่อวันที่สิบเจ็ดนะคะทุกท่านมักกะตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านได้บ่เป็นหยังนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมทุกการกดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะวันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องจากที่ใจคำนวณมาได้วันนี้ใจได้รอบเช้าอยู่ที่แปดและสองนะคะทุกท่านค่ะเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะแปดนะคะแปดห้าแปดหกแปดหนึ่งแปดเก้าแปดสาม แปดเจ็ดค่ะทุกคนสองค่ะพี่น้องสองแปด สองห้า สองสอง สองหก สองหนึ่ง สองเก้านะคะทุกท่านนี่คือคู่ความน่าจะเป็นรอบเช้านะคะทีนี้เรามาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ห้าและสอง ห้านะคะห้าแปด ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าเจ็ดค่ะทุกท่านสองนะคะ สองห้า สองแปด สองสอง สองหก สองหนึ่ง สองสี่นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน แปดสองห้าสอง แปดค่ะแปดห้า สองแปดสองห้าสองสองนะคะสองนะคะ ห้ากับสองรอบบ่ายห้าแปด สองค่ะสองห้าสองแปดสองสองนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้ชอบคู่ไหนให้ไปกลับด้วยนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะให้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเหลือรอบละ สี่คู่นะคะทุกคนบางวันก็ติดคู่ตัวเด่นบางวันก็ไม่ติดเนาะพี่น้องมาดูนะคะว่าพี่น้องสิมักน้ำใจบอนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันวันอาทิตย์นะคะทุกคนอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่านสำหรับเลขหนึ่งและเลขหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบนะคะ มาดูค่ะทุกท่านค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและสองเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็น แปดหนึ่งแปดหกนะคะทุกท่านไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องมือเนี่ยค่ะ สองค่ะสองหนึ่งสองหก ห้ากับสองรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันหนึ่งกับหกเป็นห้าหนึ่งห้าหก สองค่ะสองหนึ่งสองหก ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบเนาะพี่น้องใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้นะคะชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านค่ะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็จับใหม่ได้เลยเด้อพี่น้องแล้วตามมักนะคะทุกท่านค่ะค่ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้า หกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆหวานๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ